是非常非常兴奋，是他们是第一次一起担任宋干女神，然后是第一次一起说我们泰装的，就是非常喜欢，然后非常高兴นะคะแล้วก็มาถึงที่นี่กันแล้วอย่างที่บอกว่านะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะทั้งสองท่านได้สรงน้ำพระด้วยนะคะแล้วก็ได้ร่วมนะคะขบวนกับเราพูดถึงงานสงกรานต์แบบนี้แล้วปกติแล้วเนี่ยเวลาเทศกาลสงกรานต์ทั้งคุณฟรีนแล้วก็คุณเบกกี้ชอบทำอะไรกันบ้างคะปกติแล้วมี plan ไปไหนกันบ้างเอ่ยของแต่ละท่าน
ของฟรีนก่อนก็ได้ค่ะจริงๆสงกรานต์ทุกๆปีก็จะกลับกลับฉะเชิงเทราค่ะกลับบ้านไปไหว้คุณตาคุณยายอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ใช้เวลาวันหยุดอยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่ค่ะใช่
ใช่ก็จะเป็นวันพักผ่อนที่ได้อยู่กับครอบครัว เมื่อวานก็เพิ่งไหว้คุณยายไปกับคุณตาก็เดี๋ยวก็คงไหว้คุณแม่คุณพ่อด้วยค่ะ ก็เป็นวันพักผ่อนอยากให้ทุกคนได้พักผ่อนเต็มที่ค่ะ
刚才就是我问他的是呢，平时他是过宋干节的时间，他他们是一般都会安排些什么活动？他就呃刚才说他就他哦、呃、就回他的家，然后他是一起和家人放松休息，就是大部分就喜欢休息，然后和家人休息的时候非常的幸福，ใช่ไหมคะก็เวลาใช้วันอยู่กับครอบครัวก็จะมีความสุขนะคะ
ใช่
นี่ปกติสงกรานต์จริงๆสงกรานต์ปีที่แล้วมีแอบไปเที่ยวไหนไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยได้ออกไปเล่นน้ำเลยค่ะส่วนใหญ่จะไปพักผ่อนต่างจังหวัดเนาะเบกกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ไม่ค่อยได้ออกไป
ปีที่แล้วเราไปไปเที่ยวกับครอบครัวเนาะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยอยากจะมีแบบว่าเคล็ดลับแล้วกันเนาะเพราะว่าแฟนๆบางคนก็คือช่วงนี้ summer ด้วยสงกรานต์แบบนี้เคล็ดลับเวลาดับร้อนนะคะมีเคล็ดลับอะไรกันบ้างคะทั้งสองสาว
เราเรามาเดินห้างเซ็นทรัลเวิลด์ดีไหมคะอ่า
อ่าชวนชวนใครดีคะชวนใครดี
ใช่ ก็ชวนแฟนๆ ค่ะ ถ้าสมมติว่าซัมเมอร์นี้ร้อนๆ อะไรเงี้ยค่ะ ก็มาเดินช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้แอร์เย็น
หรือมาเล่นน้ำก็ได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ มาดับร้อนกันที่นี่ได้เลยค่ะ
啊，就是刚才我问他的是宋干节呢，是天气炎热，他们有什么好方法？他是如果大家有空的话，可以在我们上泰百货逛街，然后在上泰百货泼水，因为这里有许多的游泳洞，然后还有非常精彩的节目，就为欢为了欢迎大家。นี่มาถึงที่นี่แล้วนะคะสุดท้ายนี้เรามาเป็นนะคะเรียกได้ว่าสงกรานต์ Princess ทั้งทีค่ะอยากจะให้ทั้งสองท่านนะคะได้มอบคำอวยพรปีใหม่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยให้กับแฟนๆนะคะแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ภายในเซ็นทรัลเวิลด์ของเราด้วยนั่นเองค่ะ
ก็จริงๆ อยาก Happy สงกรานต์ Day นะคะ ทุกคนก็หวังว่าจะเป็นวันหยุดพักผ่อนที่ happy แล้วก็มีความสุขมากๆ ที่สำคัญก็ขอให้ปลอดภัยในทุกๆการเดินทางนะคะ แล้วก็เล่นน้ำกันแบบ enjoy แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ Happy สงกรานต์ Day นะคะ ขอให้ได้พักผ่อนเต็มที่ ถ้าเล่นน้ำก็ขอให้ปลอดภัยดูแลกันตัวเอง เอ้ย ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ <laughs> ก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็มีรอยยิ้มเยอะๆนะคะ เก่งมาก
น่ารักมากๆเลยค่ะ刚才我问他的是最后请两位一起给大家或者给粉丝送上啊泰国新年的祝福。他就说啊，想希望大家多多休息，然后如果大家泼水或者玩水的话，就注意安全。希望大家每天都有微笑，好不好？เอาล่ะแล้วก็ณช่วงเวลานี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณนะคะทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มานะคะให้เกียรติมาเป็น
ขอบคุณค่ะ
นางสงกรานต์แล้วก็มาร่วมพูดคุยกับเราด้วย จริง ๆ ทั้งสองท่านคือแบบว่าคีบมากๆ ความนอกจากจะใส่สวมใส่ชุดที่สวยงามแล้วนะคะ ความน่ารักมาเนี่ย character นะคะของชุดที่สวมใส่ด้วย แล้วก็ณช่วงเวลานี้ค่ะ ดิฉันนะคะขอเรียนเชิญนะคะทางผู้บริหารของเรานะคะเป็นร่วมถ่ายภาพนะคะ โอกาสนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ คุณพินรัตน์กิติเวชกุล General Manager Central World ค่ะ ขึ้นถ่ายภาพนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณชนะศักดิ์นิยธีรกุล Regional Marketing Central World ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านฉัตรทิพย์พมรสูตรค่ะ Head of Marketing Communication Central World ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ และขอเรียนเชิญค่ะ ท่านอภิญญามุทาวัน Head of บี ทู ซี Marketing Central World ค่ะ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันกับทั้งสองท่านนะคะคุณฟรีนสโรชา และคุณเบกกี้ลีเบกาค่ะ เป็นการถ่ายภาพนะคะกับนางสงกรานต์นะคะที่ทั้งสองท่านนะคะปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะที่มาร่วมสวัสดีปีใหม่อวยพรปีใหม่ค่ะ แล้วก็มาเล่นน้ำสงกรานต์นะคะร่วมขบวนแห่สงกรานต์ไปกับเราค่ะ ที่งาน Central World SongkranFest สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ถือว่าเป็นนางสงกรานต์ที่สวยที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่สื่อมวลชนนะคะ ถ่ายภาพกล้องไหนสามารถที่จะชูมือได้เลยนะคะอ่าทุกท่านเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะขอเสียงกรี๊ดด้วยค่ะ มาเพิ่มสีสันนะคะวันต้องบอกค่ะว่าวันนี้นะคะสำหรับนางสงกรานต์ของเราค่ะมากันจากความสวยงามนะคะที่วันนี้นะคะมาเป็นเทพธิดาทั้งสองท่านเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนว่านะคะทุกท่านค่ะได้มาเจอเจอนะคะ เป็นเหมือนดั่งนะคะมาช่วยแบบ blessing นะคะหรือว่าให้ทุกท่านนะคะได้รับพรดีๆ ในปีใหม่ปีนี้ด้วยนั่นเองค่ะ Alright, you guys, can we hear some scream from the fans to our Songkran Princess? ค่ะขอโอกาสนี้ขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารค่ะ ที่ให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพนะคะร่วมกันค่ะ OK，各位朋友们，现在他们还在我们的上海百货，我们最漂亮的宋干女神。如果大家也是感觉他们是最漂亮的，让我听到你们的尖叫声和掌声。Wow! Everyone, once again, can we hear some scream from the fans to welcome our Songkran Princess? Make some noise! แล้วก็เรียกได้ว่านี่คะเป็นนางสงกรานต์ที่งดงามที่สุดในปีนี้เลยค่ะ นอกจากนะคะมาให้ทุกท่านได้เห็นถึงความงดงามกันแล้วค่ะยังมาอวยพรนะคะ เรียกได้ว่านะคะมาอวยพรให้ทุกท่านค่ะ ได้มีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะเห็นความงดงามแบบนี้กันแล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่านะคะชุดที่ทั้งสองท่านสวมใส่ในวันนี้ค่ะ เป็นชุดนะคะการออกแบบค่ะ ที่มีการออกแบบได้แรงบันดาลใจนะคะ เป็นดั่งนางเทพธิดาทุงสเทวี ทรงพาหุรัตน์พัดดอกทับทิม ประดับอัญมณีแก้วปัทมราช คือทับทิมสีแดง สวมศิราภรณ์รัดเก้ายอดค่ะ นอกจากนี้นะคะความพิเศษของชุดคุณฟรีนค่ะ นุ่งด้วยผ้ายกไหมทอง สั่งทอพิเศษ และปักรองคอด้วยดิ้นทอง สวมเครื่องด้วยสังวานสามสาย สำหรับผ้านุ่งไหมทองนะคะของคุณเบกกี้ค่ะ ยกลายไทยสั่งทอพิเศษ สวมกองคอประดับอัญมณี สวมสบายกองเพชร ซึ่งทั้งสองชุดนะคะ ออกแบบโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรัตน์จงดา เป็นนักออกแบบชุดให้กับซีรีส์ชื่อดังค่ะ เรื่องแม่หยัว คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ซึ่งวันนี้นะคะความงดงามอยากให้ทั้งสองท่านนะคะนางสงกรานต์ของเราทักทายแฟนๆที่อยู่ด้านบนสักเล็กน้อยด้วยนะคะ สามารถโบกมือทักทายแฟนๆได้นะคะ วันนี้ค่ะต้องบอกว่านะคะมีแฟนๆรอต้อนรับกันค่ะ ท่านหนึ่งนะคะเราได้อัญเชิญเทพธิดานะคะมาภายในงานของเราด้วย เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งให้น้องๆนะคะได้เซลฟี่กับแฟนคลับด้วยค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่านะคะวันนี้นะคะทุกท่านได้มาเจอเจอค่ะ กับนางสงกรานต์ที่งดงามที่สุดแบบนี้แล้ว เราก็จะได้มีโอกาสนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกับทั้งสองท่านด้วย ซึ่งนะคะแฟนๆสามารถที่จะโบกไม้โบกมือแสดงพลังความรักกันได้นะคะ 啊，各位朋友们，现在就和我们和我们 Freen Becky 一起合影留念。好，三二一。